สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ช่อง เจ็ด เอช ดี เริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยรายการเจาะข่าวเช้า จบแล้วชมรายการเช้านี้ที่หมอชิด ต่อด้วยรายการสนามข่าวเจ็ดสีและรายการสนามข่าวกีฬาค่ะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง ท่านผู้ชมสามารถเลือกเปิดปิดคำบรรยายแทนเสียง ได้จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่จ้อข่าวเช้าค่ะ
สวัสดีครับ จ้าวันนี้วันอังคารที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แล้วนะครับ
วันนี้เช่นเคยนะคะอยู่กับพี่เจตเจษฎาอุปนินะคะแล้วก็บิวปิ่นปินัทถากุลวีรนันท์นะคะ
จ้า จ้า เอ อเริ่มต้นปีใหม่เนาะเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ของการทำงานปีใหม่ก็ ยังติดอยู่กับบรรยากาศแบบอุ้ยยังไม่อยากมาทำงานเลยอ่ะ
เนาะ
เออ
มันเหมือนกับแบบ เราคือเราอะอยู่ในกรุงเทพทุกวัน
อืม
เราก็ได้เห็นบรรยากาศคือมันมันเงียบกว่าเดิมมากๆรถลาอะไรต่างๆปกติที่มันติดอะคุณผู้ชมมันโล่งไปหมดเลย
ครับ เออไปไหนมันก็โล่งเนาะ
เออ
สบาย
บางทีก็รู้สึกเหงาเหมือนกันเนาะเขาไปเที่ยวกันเน่ะเราก็อยากไปเที่ยวเหมือนกันเอาเป็นว่าคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนส่งภาพเข้ามาดีกว่าเดี๋ยวว่าส่งเข้ามาคุยกันเนาะเราจะได้เหมือนไปเที่ยวกับคุณผู้ชมด้วย
เออ อ่า ได้ครับ
นะนะคะจ้อข่าวเช้าเรื่องแรกวันนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมจะพาไปดูเหล่าผู้พิทักษ์ผืนป่าค่ะพร้อมใจกันในการแปลอักษรพระปรมาภิไธยย่อสกนะคะสืบสานพระราชปณิธานผืนป่าของแม่ที่ป่าใหญ่แก่งกระจานอันนี้เป็นพื้นที่มรดกโลกเลยนะ
อืม ครับ
หลายคนที่เขาไปเที่ยวมาเขาก็บอกว่าสวยงามจริงๆสมแล้วที่เป็นมรดกโลกนะคะ
อืม อุดมสมบูรณ์มากๆเลย
นะ
ครับ
ก็นับว่าโอ้โหเนี่ย คุณผู้ชมภาพนี้เป็นความสวยงามนะของการแปลอักษรในกิจกรรมพิทักษ์ผืนป่าถวายพระมารดาแห่งแผ่นดินโดยมีคณะผู้บริหารตลอดจนเจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกรมป่าไม้และกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งรวมทั้งราษฎรอาสาสมัครพิทักษ์ป่าเข้าร่วมกิจกรรมณป่าผืนใหญ่แก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีสวยสดงดงามมากเลยพี่เจดดูนี่อ
อืม ครับ อืืม
มนะยิ่งมุมสูงๆเนาะเขาใช้โดรนขึ้นไปแบบนี้ยิ่งสวยสดงดงามนะคะท่ามกลางสภาพอากาศคือลมเย็นๆอากาศสบายๆเหล่าผู้พิทักษ์ผืนป่าถวายความอาลัยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่องานด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่าค่ะรวมถึงงานในพื้นที่ป่า อนุรักษ์แล้วก็อุทยานแห่งชาติแล้วก็ร่วมแสดงออกถึงความมุ่งมั่นที่จะสืบสานพระราชปณิธานในการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้โดยทางปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกล่าวว่า ผืนป่าแก่งกระจานเนี่ยเป็นอุทยานแห่งชาติที่ใหญ่ที่สุดของไทยแล้วก็เป็นผืนป่ามรดกโลกนี่แหละเป็นหัวใจสำคัญของกลุ่มป่าตะวันตกที่อุดมไปด้วยความหลากหลายทางชีวภาพและเชื่อมโยงระบบนิเวศข้ามพรมแดนผืนป่าแห่งนี้ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางธรรมชาติเมื่อวันที่
ครับ
ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นับว่าเป็นมรดกโลกธรรมชาติแห่งที่สามของไทยเรา
ครับ
ถัดจากทุ่งใหญ่ห้วยขาแข้งแล้วก็ดงพญาเย็นเขาใหญ่นะคะแล้วก็ยังเป็นมรดกโลกแห่งที่หกของไทยที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์ไว้ด้วย
อ๋อ เห็นไหมล่ะเนี่ย
สัตว์ป่าอะไรต่างๆอยู่ที่เนี่ยอุดมสมบูรณ์มากพี่เจ
ใช่ ยิ่งที่เวลาเขาเอาภาพแบบ night shot กลางคืนที่แบบจับภาพสัตว์ป่ามันออกมา
อืม
หากินตามธรรมชาติในเวลากลางคืน โอ้โห ยิ่งสวยเนาะ
หาหายากนะหาชมยากนะ
ใช่ยิ่งแสดงให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่า เราเห็นแบบนี้ต้องช่วยกันอนุรักษ์เยอะๆนะ
อืม ใช่
ครับ
เวลาเห็นเขาออกมาแล้วอย่าไปทำร้ายเขาเนาะอื
อ มแก่งกระจานก็
ม อุ้ย
อุ้ย มีสัตว์ป่าสวยๆเยอะ บางบางช่วงก็จะมีช่วงนี่ไง
เสือ ช้าง
ฤดูกาลของผีเสื้อ อ่ะก็แก่ง
อ๋อที่จะออกมาเยอะๆอ่ะเนาะ
เนี่ยก็แก่งกระจานนี่แหละ
อ่า
อ่า ครับ
ค่ะ
อ่ะ ไปดูอีกเรื่องนึงเป็นเรื่องราวของฉายา แน่นอนมันเป็นธรรมเนียมของนักข่าวการเมืองเนาะเขาจะตั้งฉายา ให้กับรัฐบาล
แบบ รัฐบาลรัฐสภา
รัฐ อ่า รัฐนาทั้งนักข่าวทำเนียบเอง
อ่า
นักข่าวสภาเอง ปีนี้ นักข่าวทำเนียบเขางดเว้น เขาบอกว่าปีนี้ของงดตั้งฉายารัฐบาล
อ๋อเพราะว่ารัฐบาลคุณอนุทินเป็นรักษาการนี่อืมค่ะ
อนุทิน ถูกต้องเป็นรัฐบาลรักษาการก็เลย งดไว้ด้วยก่อน งดงดไว้ก่อนนะครับ ปกติจะจะมีทุกปี มีตลอด
ใช่
แต่ว่าเรากลัวว่ามันอยู่ในช่วงจะเลือกตั้งด้วย กลัวว่าฉายาที่เวลาเราตั้งเนี่ยแบบมันบางทีมันอาจจะหยิกแกมหยอกเนี่ย กลัวว่าจะถูกเอาไปขยายผล
อ
มันจะส่งผลกับเรื่อืงของการหาเสียง
ม สุ่มเสี่ยงและเรื่องของกฎหมายด้วยอะไรด้วยอะเนาะ
การเลือกตั้ง อันนี้คือในฝั่งของนักข่าวทำเนียบนะ นักข่าวทำเนียบที่ใกล้ชิดนายกอะนะ
ค่ะ
ส่วนนักข่าวสภาอันนี้เขาตั้งฮะ ฉายาสภาปีนี้มีเยอะเหมือนกัน เจ็บๆคันๆตามสไตล์ นักการเมืองไอ้นักข่าวการเมืองขนาดไหนไปดูกันหน่อยนะครับ นี่ สาเหตุที่ ปีนี้ได้รับฉายาว่าอะไรรู้ไหม
อุ้ยทำไมเป็นรังหนอนสีเทาอ่ะ
ฉายาสภาปีหกแปด ได้ฉายาว่า <laughs> รังหนอนสีเทาเพราะอะไรเดี๋ยวพี่อธิบายให้ฟัง ช้าๆ <laughs> เขาบอกว่าเปรียบ
ช้าๆแต่ขอชัดๆ
เปรียบสภาเป็นร่างกาย ถูกมองว่ามีการกัดกินผลประโยชน์ภายในร่างกายจนเน่าเฟะ เขาว่าแบบนั้น ส่วนคำว่าสีเทาเนี่ย
หรอ อืม
สะท้อนถึงพฤติกรรมของนักการเมืองที่อยู่ในสภา
ค่ะ
มันไม่มีใครขาวจั๊วะ
อ๋อไม่มีใครขาวสะอาดอย่างแท้จริงว่าอย่างนั้น
อืมที่บอกจะได้แบบอยากได้นักการเมืองที่แบบใสสะอาดไม่มีมีแต่เทาๆ
อ๋อ
เขาก็เลยตั้งฉายานี้เลยรังหนอนสีเทา
อืมแบบนี้ไปเลยก็เจ็บนะ
ฟังแล้วเป็นไง เจ็บไหม
เจ็บ
เจ็บจี๊ดเหมือนกันเนาะ
อืม
ส่วนวุฒิสภา ได้รับฉายารังของหนู อันนี้สภาสูงนะครับรังของหนูเพราะอะไรเพราะว่าวุฒิสภาถูกมองว่า เป็นคนของผู้มีอำนาจ เป็นคนของพรรคการเมืองที่แบบว่ามีส่วนหัวในการเลือกสวที่ผ่านมาอะไรแบบเนี้ยที่มีข้อกล่าวหาอะไรกันแบบเนี้ยก็เลยถูกตั้งว่า
อ๋อ รังของหนู
วุฒิสภาจริงๆมันต้องเป็นสภาที่แบบว่าต้องโปร่งใสเนาะขาดการครอบงำไม่ต้องมีการครอบงำแต่ว่า
อืม ค่ะ
กลายเป็นแบบว่าเออมันเชื่อมโยงกับคนที่มีอำนาจอะไรเงี้ยอยู่ภายใต้พรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งเปรียบเสมือนหนู ที่อยู่ในรัง
อืม
นายมงคลสุรสัจจะอ่าก็คือตัวประธานวุฒิสภานั่นเองนะครับแน่นอนว่าประธานวุฒิสภาก็ได้ฉายาโอ้โหอันนี้ก็ แหมหลายคนบอกเฮ้ยมันมายังไงฉายานี้
ไหนอะหมงหมงลงบุรีรัมย์ก็ชื่อเล่นแกนี่
ใช่
เฮียหมงอะ
แกชื่อเฮหมงเสี่ยหมง
อ่า
ชื่อเล่นของเนี่ยประธานวุฒิสภาคือมงคลสุรสัจจะแล้วก็แกเชี่ยวชาญเพราะว่าแก
ค่ะ
มีความเชี่ยวชาญเรื่องของเป็นเถ้าแก่ลงผลไม้อ่ะ
present ใช่ไหมแกเคยไป present เกี่ยวกับทุเรียนปะ
เขาบอกว่าเวลานักข่าวไปตามข่าวเนี่ยเหมือนจะเก่งด้านนี้มากกว่า
อ๋อเหรอ
มากกว่าการเป็นประมุขสภาสูง
โอ้ตายละอืม
เออแหมเก่งเวลาออกงานอะไรเงี้ยก็จะเก่งด้านนี้เพราะว่าเขาก็มีความเชี่ยวชาญ
ค่ะ อืม
ในการทำงานด้านเกี่ยวกับผลไม้อะไรพวกนี้
ค่ะ
ผลงานที่โดดเด่นและที่จดจำมากที่สุดคืออะไร การสวมบทบาทเถ้าแก่ลงผลไม้ present ทุเรียนน้ำแร่ของจังหวัดบุรีรัมย์
นี่ไงที่แกเคยไป present น่ะ
เอาเหรอ
ใช่
โอ้โหนักข่าว
ทุเรียนน้ำแร่บุรีรัมย์แบบว่าเป็นของดีบุรีรัมย์นะอะไรเงี้ย
ไม่ได้เป็นผลงานตอนที่เป็นประธานวุฒิสภาเหรอ
ไม่ใช่
โอ้โห
เป็นผลงานที่คนจดจำไม่ซื้อการไป present ทุเรียน
นักข่าวนี่ก็หยิกแรงนะแต่ว่าธรรมเนียมเวลานักข่าวสภาเขาประชุมเขาไม่ได้ไปเลือกเลือกเลือกแบบเลือกเป็นเสร็จเด็ดขาดนะบิวเขาประชุมกันนะก็จะล้อมวงมาคุยกันเลยนักข่าวหมดเลยทั้งทั้งหมดเลย
อืม ค่ะ อืม หรอ พี่เจเคยเข้าไปอยู่ในบรรยากาศนั้น
เคยไปอยู่เคยไปเลือกอยู่เป็นนักข่าวทีวีนักข่าวหนังสือพิมพ์นักข่าววิทยุนักข่าวอะไรออนไลน์
อืม
ก็มารวมกันมาคุยใครจะเสนอชื่ออะไรแล้วก็โหวตกัน
เขา create นะหัวคิดเขา create นะอืม
ใช่ใช่ใช่ก็ ถูกต้องถูกต้อง มันก็เป็นเหมือน มันก็สื่อมวลชนมันก็เป็นเหมือนแบบ กระจกสะท้อนแหละการทำงานอะไรแบบนี้เพราะว่าเราถือว่าเราใกล้ชิดก็ได้สะท้อนเรื่องของการทำงานของสภาผู้แทน
อืม อื ม
อะไรแบบนี้
เข้าใจละเข้าใจที่มา
ก็เหมือน ก็เหมือนเวลาเขาไปตั้งฉายาดารา
อื
ทุกวงการก็มีของตำรวจก็มีเหมือนกันอืมแต่การเมือง
ม อ่าใช่ ดาวอยากรู้ดาวดับเลยอะถ้าอย่างนั้นอะ
ดาวดับโอ้โหคนเดิมอีกแล้วเนี่ย
ใครอะ
ก็นี่แหละฮะ มงคลสุรสัจจะหนึ่งแหละ
อ๋อมงคล
คนที่สองคนนี้แน่จำได้สวคนดังอลงกตวรกี อีกคนหนึ่งก็คือนายเสรณีอนินบนสวเพราะว่าอะไรเพราะว่านายมงคลเนี่ยผลงานโดดเด่นไม่ใช่การทำหน้าที่ประธานวุฒิสภา ส่วนนายอลงกตก็พยายามทำตัวเด่นไม่ว่าจะเป็นดราม่าต่างๆอย่างเช่นถ้าใครจำช็อตที่เขา
หนูจำได้
ช็อตอะไรนะ
ที่เขาร้องไห้
เออเลาะ
เหมือนร้องไห้เหมือนล้อเลียนเพื่อนสว
เออ
ตอนนั้นน่ะแต่ไม่ได้ร้องไห้จริงๆนะแต่เหมือนเป็นการร้องไห้เหมือนล้อเลียนอะ
เรียบร้อย
อะไรอย่างนั้นน่ะโดนเออคนก็พูดถึงกันเยอะเลยเออ
ดังเลย นี่แหละ นี่แหละไปทำแบบนั้นนะครับขณะที่นายเสรณีก็ถือว่าเป็นดาวดับอีกคนเพราะว่ามีพฤติกรรมที่ถูกเผยแพร่ในโซเชียล
ค่ะ
ด่ากราดเจ้าหน้าที่รปภเหรอ
ใช่ก็เขาเรียกเหมือนตรวจเขาออกปกติตอนนั้นน่ะแต่ไปด่ากราดเขาเขาบอกเป็นการตรวจปกติผมทำไปตามหน้าที่
อืม โอ้ไปด่าเจ้าหน้าที่รปภแถวหน้าอาคารสภา
เออ ใช่
หลังจากเจ้าหน้าที่ขอความร่วมมือให้เปิดกระจกเพื่อตรวจสอบรถเข้าออกอ๋อ่แต่ไปลักษณะแบบนั้น
ค่ะ ใช อืมไปด่าเขาไง
เรียบร้อย ดาวดับเลย
อืม
สื่อมวลชนประจำสภายังให้ฉายาดาวดับกับนายธนกรถาวรชินโชติสวอีกคนหนึ่งเพราะว่าถูกศาลตัดสินจำคุกสี่ปี คดีลักทรัพย์ผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์อันนี้จำได้เป็นคดีเหมือนกันนะ
อ๋อแล้วที่ไปอันนั้นปะ ไปขโมยอ่ะ
เขาก็ประสบอุบัติเหตุอ่ะแล้วไปขโมย
ไปขโมยเงินในรถเขาเป็นล้านอ่ะ
ล้านห้าแสนบาท รวมถึงกรณีที่ถูกอดีตสาวคนสนิทยื่นสอบจริยธรรมข้อหาล่วงละเมิดทางเพศจำได้ไหม ที่ว่าเดินไปคอคลอเคลียร์กันไอ้ตรง
อ๋อ ที่ไหนนะ
ไอ้ลานจอดรถอ่ะ
อ๋
อ่า
ออืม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 
นั่นแหละนั่นแหละแหละ อ่าก็ว่ากันไปส่วนวาทะแห่งปีที่ผู้สื่อข่าวสภาเขาตั้ง นี่คำนี้เลยหลายคนจำได้ไหม วันนี้เราไม่ได้เลือกคุณอนุทินมาบริหารประเทศเราเลือกคุณอนุทินชาญวีรกูลมายุบสภาผู้แทนราษฎรภายใต้กรอบเวลาที่ตกลงกันจำได้ไหมคนนี้คนนี้เป็นคนพูดฮะ
คุณเท้ง
ณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิผู้นำฝ่ายค้านในสภากล่าวปิดท้ายในการประชุมสภาโหวตเลือกคุณอนุทินนี่แหละเป็นนายกเมื่อวันที่ห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดแน่นอนว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ก็เป็นเหตุการณ์แห่งปี
ค่ะ อืม
เออที่นักข่าวสภาเขาเขาเลือก
ค่ะ
อ่าเป็นเหตุการณ์ที่พรรคประชาชน โหวตเลือกคุณอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบสองนะครับอืมเป็นเรื่องการเมือง
ค่ะ อ๋อ ใช่
อ่าไม่เป็นไรว่ากันไป
อืม
อ่าเพราะว่าเดี๋ยวจะใกล้เลือกตั้งแล้ว แปดกุมภาพันธ์แล้ว
ก็เป็นแบบ ทุกปีเนาะสรุปเราก็ได้เห็นฉายาของแต่ละคนแต่เจ้าตัวเขาอาจจะไม่ค่อยปลื้มเนาะ
อืม อืมอืมอืม
ตั้งฉายาอะไรเขาแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่าก็ธรรมดาแหม
เออนักข่าวเขาก็หยิกแกมหยอกอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออ
ถูกต้องเออบางทีก็หยิกหยิกแรงหน่อย สักเขียวเลย
อืม อืม
ยังจำได้ตอนเป็นนักข่าวทำเนียบสภาก็ไปไปไปเป็นนั่งประชุมกับเขาไปเหมือนกัน
คุณก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันใช่ไหมอ่าคุณตั้งให้ใครบ้างฉายาตอนนั้นจำได้ไหม
เป็นเหมือนกัน อุ้ย ไม่ไม่ไม่ก็ ยกมืออย่างเดียวคอยโบยอย่างเดียว
อ๋อฉันฉันขอโหวตอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้น
อ่าใช่ใช่ใช่แต่ว่าก็จะมีเหตุผลเนี่ยแต่ละคนก็จะเหตุผลว่าเฮ้ยทำไมถึงใช้ชื่อนี้ทำไมถึงใช้ชื่อนี้อะไรอย่างเงี้ยอ่า
อ่า อ่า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 มันก็จะต้องมีที่มาที่ไปในการเชื่อมโยงว่าทำไมถึงเป็นชื่อนี้
ถูกต้องถูกต้องเออครับ
อืมค่ะเรื่องของการเมืองเนาะไปแล้วมาดูเรื่องของเตือนภัยกันบ้างดีกว่าเพราะว่าหลายๆ ครั้งเนี่ยเราก็มักจะบอกคุณผู้ชมเสมอว่าเวลาไปไหนมาไหนแล้วเนี่ยขึ้นรถอะไรต่างๆนะกุญจงกุญแจอะไรต่างๆอย่าลืมนะอย่าไปเสียบคาทิ้งเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานยนต์ก็ดีรถยนต์ก็ดีนะเพราะว่ามันจะเสร็จโจร
ครับ อืม อืม เอาเหรอ
อ่านะคะอย่างเหตุการณ์นี้ก็เหมือนกันนะคะเสียบกุญแจค้างเอาไว้อะพี่ใจคิดว่ามันจะเหลือไหม
ไหนดูซิ อ่า
มันง่ายเลยนะ
ไหนดูซิ
โจรเห็นปุ๊บแบบฉันพร้อมเลยนะ
อ๋อรูปปากเลยปุ๊บหวานหมู
เออ ค่ะ ขโมยของเขาไปแล้วไปขายต่อนะนี่นี่เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูภาพไปด้วยกันก็เป็นภาพขณะที่นายพงธรอายุ
อืม
สี่สิบเก้า ปีค่ะผู้ต้องหาในคดีทำทีบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นเจ้าของรถจักรยานยนต์คันสีแดงคันนั้น
อืม
บอกว่าฉันได้เป็นเจ้าของรถ คือคันนั้นน่ะเขาเสียบกุญแจคาไว้
โอ้โห
ก็ตีเนียนเลยไงว่าขึ้นมาหนังค่อมมาอะไรแล้วก็เออทำไปเหมือนกับว่ารถคันนั้นเป็นของฉันก็เนี่ยกุญแจคาเนี่ยกุญแจคารถฉันเออแล้วก็ขโมยรถคันนั้นนะคะแล้วก็หลบหนีไปเหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณหน้าตึกอธิการมหาวิทยาลัยรามคำแหงเมื่อวันที่
อืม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 
ยี่สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมาทีนี้หลังจากที่เกิดเหตุค่ะถูกตำรวจสน.หัวหมากเข้าไปจับกุมตัวคาห้องพักเลยนะ
ครับ
อยู่แถวแถวซอยรามคำแหง ยี่สิบสี่ แยก แปด เขตบางกะปิกรุงเทพ
อืม
ทีเนี้ย จากไอ้ประเด็นเรื่องของการเข้าไปขโมยรถจักรยานยนต์เขาใช่ไหมมันไปเจออย่างอื่นด้วย
ครับ เจออะไรอ่ะ
เพราะว่าเข้าไปที่ห้องแล้วอ่ะไปเจอไอซ์
อืม
มีไอซ์จำนวนหนึ่งบรรจุอยู่ในซองพลาสติกมีกุญแจรถแล้วก็มีรถจักรยานยนต์คันสีเขียวที่ขโมยมาจอดอยู่ใต้ห้องพัก
หลักฐานชัดเจนเลย
อืม
หลักฐานคาตาเลย
ค่ะจากการสอบถามนายพงธรอ้างบอกว่าได้นำรถจักรยานยนต์คันสีแดงเนี่ยไปขายต่อให้กับนายชัยสิทธิ์ที่ร้านล้างรถนะคะในราคาก็คือ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาทโอื
อ
้
ม
ยเดี๋ยวนี้รถจักรยานยนต์หมื่นกว่าบาทนี่มันไม่ไม่ใช่เนาะซื้อมาคันหนึ่งมันหลายตังค์นะ
โอ้ โอ้บางคันก็เกือบครึ่งแสนบางคันก็เกือบแสนได้ไหม
บอกโอ้ยบางคันเป็นแสนแล้วนะพี่เจต ใช่คันใหญ่ๆเนาะ
แล้วมันเห็นใจเนาะ
อะไรอย่างเงี้ยเป็นคันเป็นแสนเลยนะ
รถหายไปนี่คือผ่อนกุญแจนี่มันเจ็บปวดนะบิว
เออ
โอ้โหจะผ่อนไปอีกกี่ปีกว่าจะหมดอ่ะ
รถก็ไม่มีให้ใช้อีกแล้วบางคนเขาซื้อรถมาเนี่ยกัดฟันซื้อเลยนะเอาดีๆหน่อยแล้วกันเพราะจะใช้ทำมาหากินไง
อืม อืม
เออเป็นไรเดอร์บ้างอะไรบ้างส่งของบ้างรับผู้โดยสารบ้างนะคะโดนขโมยไปหน้าตาเฉยเลย
อันนี้เจอของกลางก็คือรถยนต์จอดอยู่ในบ้าน
รถจักรยานยนต์รถจักรยานยนต์เออจอดอยู่ในบ้าน
แล้วยาเสพติดรถจักรยานยนต์ขออภัยแล้ว แล้วยาเสพติดอ่ะที่เจอเขาว่าไง
เขาบอกอย่างนี้เขาถามว่าเออเนี่ยได้แล้วที่ไปเจอไอ้เนี่ยอะไรยังไงเนี่ยเสพเหรอหรือขายต่อหรืออะไรยังไงป่าผมเก็บได้ข้างทาง
เหรอ
โอ้ไม่ใช่ของผมแล้วผมผมเก็บผมเก็บได้ข้างทาง
มันมันทำไมมันมันหล่นง่ายเหมือน
เอาแล้วเองไปเก็บได้ที่ไหนอะยังไงอะจำไม่ได้สิครับว่าไปเจอที่ไหน
อ๋อความความจำสั้นซะงั้น
ลืมลืม เอออยู่ดีๆก็ลืมมันจำพิกัดไม่ได้
เดี๋ยวกินแปะก๊วยบ้างนะวันหลังอ่ะเออเออ
เออใช่ไหมต้องส่งให้กินบ้างนะคะจำไม่ได้ว่าไปเจอที่ไหนตำรวจเขาไม่เชื่อหรอกก็นำตัวผู้ต้องหาส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
เออ เออ อืมเก็บได้ข้างทาง
หลายเรื่องมันดูแปลกๆนะในข่าวเนี้ยเนาะเออ
เออ มันเหมือน มันเหมือนกว่าจะไปหาแบงค์ข้างทางมันหายากเหมือนกันนะ
อืม
เจอไอ้ข้างทางใส่ห่อไว้อย่างดีเลยนะ
อืมแสดงว่าในในในที่เขาไปขโมยเนี่ยคันสีเขียวก็ขโมยของเขามาด้วย
อ่า
คันสีแดงก็ขโมยด้วยแต่เอาคันสีแดงไปขายต่อละ
ครับ
หมื่นกว่าบาทคันสีเขียวเนี่ยเจ้าของเป็นของใครอะใช่ไหม
อืม อืม
อ่า
เออเห็นใจเขาเนาะน่าจะทำมาหากินสุจริตนะครับช่วงนี้พักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าไปดูสถานการณ์ชายแดนกันหน่อยชาวบ้านเริ่มที่จะได้กลับบ้านกันแล้วก็มีความหวังนะเนาะอยากจะกลับบ้านไปเริ่มต้นชีวิตใหม่สักทีหลังจากสถานการณ์มันยืดเยื้อมานานนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่
ช่วงหน้ากลับมาดูจ้า